เอากระกรับสบายดีืันนี้กสิาะเป็นคนงานเพลงสุดใหม่พี่น้องแต่สีฟันสิมวนสำาใ็จนั้นก็ติดตามฟังกันเรื่อยๆพี่น้องสิฮับได้บอกคงานเพลงพี่น้องห่อยาวห่อยก่อนืัอนี้กสิปอยเพลงสุดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่มี้องอัดคือเขาพี่น้องก็เลยเ็ดแบบบบานๆดนตรีพื้นเมืองพี่น้องเมื่อนี้ได้พบคนงานอายเลยก็ถาม แ็นแล้วไปถ้าบอมีภัยฮับอายเนี่ยเด้อเออเอไอมีเลยอยากเป็นลูกเคยเพราะแม่น้องเลยสิว่าจังไรไอมีเลยอยากเป็นลูกเคยสิหักน้องเลยทุกเวลาไอมีเลยอยากเป็นลูกเคยพราะแม่น้องเลยฮับได้บอก เห็อนน้องนั่นเหมือนดอกฟ้าวคิดว่าดาล่านั่งเอกเกาหลีพ่แม่นยกพ่แม่นยองกดดีแต่ก็ง,งามอีลี่เดยลาคำแพงน้องเป็นไม่ห่างไอ้กัยังอยากแยง,งยาแต่แม่แก้มแดงนั่นหับบ่อได้ไอยนีเลยอยากเป็นลูกเคยพ่อแม่น,น้องเอ้ยสิว่าจังไดไอยนีเลยอยากเป็นลูกเคยพ่อแม่น,น้องเอ้ยหับได้บ่ เห็นแล้วอายจนตะลึงเห็นลูกสาวเพินคืองามกระดอสิเหตุละจยังไงล่ะนออจะได้เป็นเคยพอ่อแม่ของเจ้าอยอากจกเป็นลูกเคยโอ้โห ดีว่าจังได้เนอเอีลาคำแพงอีมแม่แข้มแดงบปตแพงแทลาคุณนวาสนาสิสมนองอยู่บอ่อในฐานะมันคนละสันเทียบกับน้องนั่นเหมือนนางเอกดาราเทียบกับไอ้นี่เหมือนเด็กขี้ยาจังได้น้องลาสิฮับได้อยู่บอ่อไอ้นี่เลยจะเป็นลูกเคยเพราะแม่น้องเลยฮับได้บอ่อไอ้นี่เลยจะเป็นลูกเคยสิหักน้องเลยทุกเวลาไอ้นี่กะสาวให้สาวหน้าแต่น้องบ่ว่าก็ฮักไอ้นี่เด้อ อยากเป็นลูกเคยโอโอ้กะสิฮับได้บ่ฮับไายนี่เด้อ,อ,อโอ้โหอ,โอ,อ,โอ,โอยากเป็นลูกเคยกะสิว่าจังไงกะสิฮับได้บ่โอ้โห